ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมคะ พบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่สวนยางนะคะ ท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะมาขอโชคขอลาภกับนางพญาบึงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าแอดได้ฟังคำล่ำลือมาว่าถ้าได้มาขอโชคกับนางพญาบึง เขาจะให้ตัวเลขแม่นนะคะ ท่านผู้ชม ก็เลยอยากจะมาลองดูนะคะ แอดก็ยังไม่เคยมาขอนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็วันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะมาลองขอดูนะคะ เผื่อว่านางพญาบึงจะนำโชคไปฝากกับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ค่ะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ นี่นะคะ นางพญาบึงก็อยู่ที่สวนยางของแอดเองนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นรูบึงนะคะ ท่านผู้ชม ก็จะมาขอโชคขอลาภไปฝาก FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแอดจะจุดธูปอธิษฐานขอก่อนนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็อธิษฐานไปพร้อมกับแอดนะคะ แล้วก็ขอโชคขอลาภด้วยกันนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดก็กำลังจุดธูปอธิษฐานขอโชคขอลาภกับนางพญาบึงกันนะคะ ก็เพิ่งมาขอเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับแอดกันนะคะ ก็จุดธูปเก้าดอกนะคะ ก็แอดอธิษฐานไปว่า ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา นางพญาบึงที่อยู่ใน ณ จุดนี้ วันนี้ลูกหลานละออง channel ได้มาจุดธูปอธิษฐานขอโชคขอลาภ ขอประทานโชคลาภให้กับลูกละออง channel แล้วก็ FC ของละออง channel ให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านด้วยเจ้าค่ะ สาธุ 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 ค่ะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะ เมื่อกี้แอดก็ได้มาจุดธูปอธิษฐานขอโชคขอลาภกับนางพญาบึงนะคะ ท่านผู้ชม ก็ได้อธิษฐานขอโชคขอลาภ ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ แล้วก็จะนำฉลากใส่ลงไปในรูนะคะ เพราะว่าแอดก็ได้จัดเตรียมมาแล้วนะคะ ก็เขียน 0 ถึง 9 นะคะ เขียนสามชุดนะคะ ท่านผู้ชม ก็จะหย่อนลงไปในรูนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาดูกันว่านางพญาจะให้ตัวไหนกันบ้างนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ต้องทำไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าแอดได้ข่าวมาว่า คนเฒ่าคนแก่บอกมานะคะ เคยมาขอกับรูบึงนะคะ ก็เคยโชคดีกันนะคะท่านผู้ชม แอดก็อยากจะมาลองขอดูนะคะ เผื่อว่านางพญาจะให้โชคก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวเอาไม้เขี่ยลงไปนะคะ นางพญาก็จะอยู่ในรูนะคะท่านผู้ชม ก็แอดเห็นรอยใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ใช่รูเก่านะคะ ก็เป็นรูใหม่นะคะ เนี่ยนะคะหย่อนไปหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาลุ้นตัวเลขพร้อมกันนะคะ ว่านางพญาจะให้ตัวไหนได้บ้างนะคะ ท่านผู้ชมคะ ค่ะก็ขอสวัสดียามเช้าๆนะคะ ท่านผู้ชมคะก็วันนี้แอดก็มาอยู่ที่สวนยางนะคะ ท่านผู้ชมก็กลางคืนก็จะมากรีดยางนะคะ กลางวันก็จะไปทำคลิปให้กับ FC ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะวันนี้ที่เมื่อวานนะคะที่แอดมาขอจากนางพญาบึงไว้นะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะคะว่านางพญาจะให้ตัวไหนได้บ้างนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดไปเลยนะคะ รอลุ้นกันนะคะว่านางพญาจะให้ตัวไหนกันนะคะ เพราะว่าแอดก็ยังไม่เคยได้มาขอนะคะ ก็วันนี้เพิ่งมาขอเป็นครั้งแรกนะคะ เนี่ยนะคะแอดก็เห็นตัวเลขแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะที่แอดได้มาอธิษฐานไหว้ขอเมื่อตอนเย็นนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ เดี๋ยวเนี่ยนะคะนางรูนางพญานะคะ นี่นะคะ ตัวเลขนะคะ แต่ว่า คือเขาคาบมาไว้เองนะคะท่านผู้ชมคะ แอดไม่ได้ไปล้วงมาแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เห็นตัวเลขเปิดขึ้นเองนะคะ พอตอนเช้าแอดก็มาดูก็เห็นอยู่แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่ได้จัดแต่งแต่อย่างใดนะคะ ก็นางพญาก็นำมาไว้ให้แบบนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็เลข 9 นะคะ ใบนี้ก็เลข 5 ค่ะท่านผู้ชมคะ ตรงนี้ก็เป็นเลข 8 นะคะ 958 หรือไม่ก็ 598 ตรงนี้ก็เป็นเลข 9 อีกนะคะ อุ้ย ทำไมหลายตัวแท้นางพญาเจ้าขา อ้าว ทำไมไม่เห็นตัวเลข เนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเลข 9 นะคะ เอาแต่ว่าใบที่เปิดนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าใบไหนยังไม่ได้เปิดเราก็ไม่เอานะคะ เอาใบที่ว่าเปิดเห็นตัวเลขนะคะ เพราะว่านางพญาเขาก็เปิดให้ไว้แบบนี้นะคะ 9 นะคะ ตรงนี้เป็นเลข 9 แล้วก็ตรงนี้เป็นเลข 8 ตรงนี้ก็เป็นเลข 9 นะคะ แล้วก็เลข 5 นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองจับคู่ดูนะคะ ว่าจะชอบคู่ไหนได้บ้างนะคะ ก็มีอยู่ 5989 นะคะ ก็ตัวเลขก็เห็น 4 ตัวนะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะจับคู่เอานะคะ ว่าจะชอบคู่ไหนบ้างนะคะ ก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องดูตรงรูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเลข 8 นะคะ ตรงปากรูนะคะ ตรงปากรูก็เป็นเลข 8 เหมือนกันนะคะ โอ้ย ก็มีอยู่ 5 ตัวนะคะท่านผู้ชมคะ ตรงนี้ก็เลข 8 ตรงปากรู แล้วก็ 8 หรือว่างวดนี้จะมาเลขคู่ค่ะท่านผู้ชม มี 8 แล้วก็ 8 แล้วก็ 9 แล้วก็ 9 แล้วก็ 5 1 2 3 4 5 5 ตัวนะคะ ก็มีอยู่ 5 ตัวนะคะ ให้ท่านผู้ชมจับคู่เอานะคะว่าจะชอบคู่ไหนนะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเองนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขที่ใช่ก็เป็นได้นะคะ ก็ไม่เคยมาขอนะคะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องตัวเลขไม่มีใครทราบได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับโชคและก็วาสนานะคะ แต่ว่าตัวเลขวันนี้ก็มีอยู่ 5 ตัวนะคะ ก็มี 5 9 8 9 แล้วก็ 8 นะคะ ก็ตัวเลขก็เยอะมากค่ะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าเอฟก็ชอบ 95 59 นะคะ แล้วก็ 8558 นะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะจับคู่นะคะ เพราะว่าเอฟก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เอฟก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะคะ ว่าจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ก็แอดมีหน้าที่นำเสนอนะคะท่านผู้ชมคะ บางท่านอาจจะคิดว่าแอดบ้านะคะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าแอดไม่ได้บ้านะคะ แอดก็อยากจะมาลองขอดูนะคะ เผื่อว่านางพญาท่านจะให้โชคนะคะ ก็รอลุ้นกันนะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎานะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่านางพญาจะให้แม่นไม่แม่นนะคะ ก็ต้องรอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขก็มีเยอะมากมากนะคะ ก็ 5 9 8 9 แล้วก็ 8 นะคะ นี่นะคะ รูนางพญานะคะ ก็ลองจับคู่กันดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ